มาสังเวชนียสถานทำไม มานมัสการสังเวชนียสถาน ด้วยความจริงใจและมั่นคง เพราะความเข้าใจและเห็นคุณของพระธรรม ว่าจะทำให้เข้าใจความจริงที่ปรากฏในขณะนี้ และค่อยๆเป็นไปเพื่อละคลายดับกิเลสที่มีมากมายและสะสมมาแสนนานได้ จากการสนทนาธรรมที่พระวิหารเชตวัน เมืองสาวัตถี ประเทศอินเดีย 13 มกราคม 2562
พระเชตวัน วันนี้ที่13 มกราเลิศงามยามกุศล น้อมบูชาพระบาทพระทศพล ปีติล้นเปี่ยมล้ำน้อมนำพร
ประโยชน์จริงๆที่ได้เดินทางมานมัสการสังเวชนียสถานเช่นที่พระเชตวันประโยชน์จริงๆเนี่ยคืออย่างไรครับ
มานมัสการ แสดงว่ารู้คุณของพระรัตนตรัย เพราะฉะนั้นต้องมีสัจจะ ความจริงใจ ต้องมีอธิฐานะความมั่นคง ว่าคำที่ได้ยินได้ฟังได้ไตร่ตรองแล้วว่าเป็นคำจริง เป็นที่พึ่ง ที่จะทำให้สามารถรู้ความจริงที่กำลังปรากฏจนกว่าจะดับกิเลส ซึ่งลองคิดดูนะคะ กิเลสอยู่ไหน อยู่ที่ใจ อะไรอยู่ภายในที่สุด หทยะคือใจ ไม่มีอะไรลึกอยู่ในยิ่งกว่าใจ และกิเลสทั้งหมดก็อยู่ที่นั่น ติดอยู่ที่นั่นนะคะ แน่นหนา แล้วก็ทับถม แต่ละขณะที่มีการเห็นการได้ยินในสังสารวัฏมาแล้ว แล้วก็มีกิเลสหลายประเภท กิเลสซึ่งขณะนี้มี ไม่รู้เลย ใช่ไหมคะ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่าหลังจากที่จิตเห็นดับไป ขณะนี้กำลังเห็น นับไม่ถ้วนนะคะ แต่เพียงหนึ่งขณะจิตที่เกิดเห็นแล้วดับ สืบต่อด้วยจิตอีก3ขณะอกุศลเกิดแล้ว ไม่มีใครรู้เลยค่ะแต่ผู้สิ้นกิเลสคือผู้สิ้นอาสวะเพราะฉะนั้นกิเลสซึ่งเกิดหลังเห็นหลังได้ยินพวกนี้นะคะแม้ว่าเป็นกิเลสอย่างเบาบางแต่ยังเหลือยังมีเป็นอาสวะมาจากไหนมาจากกิเลสที่เคยเกิดแล้ว จิตเป็นสภาพที่สะสมทั้งบุญและบาปทุกอย่างที่เป็นสิ่งซึ่งเป็นกุศลธรรมอกุศลธรรมและสำหรับพระอรหันต์ก็เป็นอัพยากตธรรมนี่ก็เป็นเรื่องที่พระองค์ตรัสไว้ทั้งหมดแต่สำหรับเราที่จะเข้าใจคร่าวๆก็คือว่าเรามีกิเลสมากและใครก็เอากิเลสออกไม่ได้ นอกจากคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นแต่ละคำเนี่ยนะคะ ทำให้เกิดปัญญาธรรมเตชะแต่ละคำที่สามารถจะทำให้เข้าใจสิ่งที่มีและเห็นโทษเห็นภัยอย่างยิ่งว่ากิเลสมีมากไหมวันนี้นอนหลับยังมีเลย แล้วตื่นขึ้นจะไม่มีหรือใช่ไหมคะหลับสนิทมีกิเลสพร้อมที่จะเกิดอย่างบางที่สุดเป็นอาสวะหลังเห็นสามขณะหลังได้ยินสามขณะเพราะฉะนั้นเมื่อรู้อย่างนี้นะคะก็รู้ว่าที่เกิดไม่ใช่เราถ้าไม่มีกิเลสหมดกิเลสไม่เกิด แสดงว่าทุกคนที่เกิดเนี่ยมีกิเลสแต่กิเลสก็ไม่ใช่เรา มีจริงๆทั้งหมดเป็นธรรมะเพราะฉะนั้นแต่ละคำนะคะให้รู้ว่าธรรมะคือสิ่งที่มีจริงไม่มีใครไปทำให้เกิดขึ้นได้เลยนะคะแต่ไม่เกิดไม่ได้เมื่อมีปัจจัยที่จะให้เกิดก็เกิดเพราะฉะนั้นกิเลสที่ละเอียดที่นอนเนื่องติดแน่นอยู่ในจิตแม้กำลังหลับสนิทเป็นอนุสัยกิเลสเป็นอนุสยะที่ติดอยู่ในจิตเพราะฉะนั้นกิเลสนี้แหละจะหมดได้คิดดูไม่ใช่กิเลสผิวเผินวันนี้ก็อดทนได้อาหารไม่ค่อยอร่อยดูเป็นคนดีคนเก่งเขาว่าเราเราก็ไม่โกรธก็ดูจะเป็นคนดีแต่หารู้ไม่ว่ากิเลสยังมีอยู่ ในสังสารวัฏด้วยไม่เคยขาดไปเลยเพราะฉะนั้นกิเลสนี้แหละลึกที่สุด ติดแน่นที่สุดหนาแน่นที่สุดแล้วดับได้ด้วยคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นธรรมเตชะเตชะคือเผาสภาพธรรมะที่ตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นปัญญาที่เกิดจากการเข้าใจจากคำที่ได้ฟังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้นะคะจะค่อยๆนำกิเลสออก จนหมดตามลำดับอย่างที่สาวกทั้งหลายในครั้งอดีตก็ได้บำเพ็ญบารมีแล้วก็ได้ดับกิเลสหมดแล้วแต่สำหรับแต่ละคนทุกคนนะคะต้องเป็นผู้ที่ตรงสัจจะ เดี๋ยวนี้ไม่รู้ แล้วจะรู้เมื่อไหร่ก็ต้องเดี๋ยวนี้ แต่เดี๋ยวนี้ฟังธรรมะเข้าใจเพียงเท่านี้ยังเอากิเลสออกไม่ได้ แต่ถ้าไม่มีการฟังเลยก็หมดหนทาง และธรรมะลึกซึ้งอย่างยิ่งนะคะพร้อมที่จะให้คนที่ประมาทหลงผิดเข้าใจผิดทันทีไปทำอย่างอื่นซึ่งไม่ใช่การฟังพระธรรมที่จะเข้าใจสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้ เพราะฉะนั้นจากคำที่ว่าธรรมะคืออะไรธรรมะคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มีจริง มากมาย ยังไม่ถึงแต่ละหนึ่งเลยแล้วหนึ่งนั้นก็ดับดับดับไปหมดเพราะฉะนั้นไม่ได้ดับอะไรเลยถ้ากล่าวว่ามากมายและทุกอย่างเป็นธรรมะต้องชัดละเอียดและตรง ธรรมะคือสิ่งที่มีจริงแต่สิ่งที่มีจริงเดี๋ยวนี้เป็นธรรมะหรือยัง เห็นเป็นธรรมะหรือยังในเมื่อเรากล่าวว่าสิ่งที่มีจริงเป็นธรรมะเห็นก็เป็นธรรมะเพราะฉะนั้นเห็นเดี๋ยวนี้เป็นธรรมะหรือยัง ถ้ายังไม่เป็นนะคะก็ต้องหมายความว่าเราจะไปทำให้เป็นได้ไหม นอกจากความเข้าใจทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆสะสมไปอย่างมั่นคงนะคะว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา ขณะใดก็ตามปัญญาจะเกิดก็คือฟังเรื่องสิ่งที่มี ให้รู้ว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา จนกว่าเดี๋ยวนี้เป็นธรรมะจริงๆ
ข้าพเจ้า เหล่าพุทธบริษัท กราบรอยบาทพระศาสดาณที่นี้ ถึงสารณา เรียนธรรมะประพฤติดี ดับกิเลสที่มีจนหมดไป ถึงสารณา เรียนธรรมะประพฤติดี ดับกิเลสที่มีจนหมดไป ถึงสารณา เรียนธรรมะประพฤติดี ดับกิเลสที่มีจนหมดไป